สวัสดีครับท่านอาจารย์
สวัสดีครับคุณธีรศักดิ์
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม
ไม่ได้เจอกันนานแล้วอะครับอาจารย์
มา เพิ่งมาใช่ไหมเนี่ยกับเมืองจีน
ใช่ใช่ครับพอดีติดงานที่จีนนะ
พอดีมาตอนนี้ก็ดีแล้ว
ครับ
เพราะว่าเราจะมีงานประกวดพระเครื่อง
ใช่เป็นงานประจำปีนี่แหละ
ใช่ประจำปีของมัน เราจัดงานประกวดวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม
ไปแกะ
ครับ
68
ครับ
2568 ณ สโมสรนายทหารสัญญาบัตรโรงเรียนนายเรือสมุทรปราการ
แม่เขาชอบ
ที่เดิมครับ
ที่เดิมครั้งนี้เป็นครั้งที่
ครับ
11
ครั้งที่ 11เลยครับ
ครับ ครับ
ครับ
ไหนๆมาแล้วก็แปลเป็นภาษาจีนไปเลย
ช่วยเติม
ครับ
ครับ
ถ้าผมไม่ทำอะไร
然后呢，就很高兴又能在镜头前见到大家。这次呢回来呢，也想帮助教授来宣传一下我们的一年两度的佛牌比赛，在14号，12月14号，今年的12月14号周日，
ครับ
在老地方，也就是海军学校俱乐部里面的那个展览厅呢，我们又举办了，也是 TSTi 里面的第11次佛牌比赛，也欢迎大家
โอ้มาไผ่ ไปจับ กำลังถ่าย
来到大家的来到佛牌比赛现场跟大家见面。
ครับ ครั้งนี้เราพิเศษสุดเลย
เหรอ
ในรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
คนที่ได้รับรางวัลที่ส่งพระเข้ามาเนี่ยเราจะมีเหล็กไหล
มันแค่บำรุงกำลัง
เหล็กไหลนี้นะฮะ
โอ้โหสวยงามมากเลยอะ
ให้ เขาเรียกว่า TSTi ตั้งชื่อว่า แร่เหล็กไหลเทพทานก่อล้าน
ก็ต้องไปพิสูจน์
ครับ
เอามาจากก่อล้านนะฮะเ
ว่าต้องพวก
ครับ
ป็นเหล็กไหล ชั้นหนึ่งหรือว่าน้ำหนึ่งเลย เท่ากับ เหล็กไหลภูเขาไฟ
ครับ
ของสปป.ลาว
ครับ
เราก็เลยจะมอบให้เป็นสมนาคุณกับผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งแทนถ้วย
ครับ
นะเป็นเหล็กไหลที่มีคุณค่ามาก
โอ้โห
หายากสุดๆครับไม่มีที่ไหนแล้วครับมีที่นี่ครับ
หายากจริงๆนะ ซึ่งเหล็กไหลอ่ะในประวัติศาสตร์โบราณของไทยเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ มีพลังธรรมชาติโดยไม่ต้องปลุกเสกไม่ผ่านการปลุกเสกอะไรเลยก็สามารถเอาไว้ติดตัว
ครับ ใช่ ครับ
จะเก้รอดอะไรทุกอย่างใช่ไหมครับ
ใช่คือท่านมีความศักดิ์สิทธิ์รอบด้านน่ะครบไม่ว่าจะเป็นมหาอุด คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดนิรันตราย โชคลาภเงินทองเรียกทรัพย์เมตตามหานิยม ป้องกันพูดผีปีศาจป้องกันสัตว์ที่มีพิษงูเงี้ยวนะฮะ นอกนั้นก็ยังป้องกันอื่นๆได้ ครอบหมดในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมี
คือผมได้ยินนะคนอีสานน่ะ สมัยโบราณน่ะเขาไม่ค่อยได้สร้างพระเครื่องวัตถุโบราณวัตถุมงคลอะไร
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เอาเหล็กไหล มาแขวนติดตัว
ครับ
แล้วก็เวลาป่วยแล้วเวลามีไข้เจ็บอะไรเขาก็เอาเหล็กไหลมาแช่น้ำผึ้งแล้วก็มากิน โรคอะไรต่างๆหายหมดเลย
ได้
ครับ
ครับเพราะว่า มันเป็นแร่ธรรมชาตินะฮะเป็นแร่บริสุทธิ์ซึ่งเหล็กไหลนี้
ครับ
ค่าของวัดค่าทางเคมีออกมานะฮะ
ครับ
มันจะมีค่าถึง 99% ซึ่งเราไม่ต้องไปถลุงเลยมันเป็นแร่บริสุทธิ์ในธรรมชาติเลยแร่ โลหะบริสุทธิ์ของธรรมชาติ
ครับ
นะครับแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองเพราะมีเทพเทวดาคุ้มครองปกป้องดูแลอยู่เพราะนั้นถ้าใครได้
ครับ
แสงพระราชวัง
นะฮะได้มา
เขตพระนคร
ก็ท่านก็จะมาคุ้มครองปกป้องเราให้อยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขายได้แล้วก็มีพุทธคุณมีความติดตามที่กล่าวมา
ครับ แล้วเอาจริงๆนะ อาจารย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนอีสานน่ะซึ่งก็นับถือเหล็กไหล เพชรพลอยก็แลกไม่ได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
โอ้แปลงไม่ได้หรอกมันหายาก
ครับ
แค่คนที่มีหนึ่งชิ้นเนี่ยเขาก็ถือว่าเขาหวงสุดๆแล้ว
หวงสุดๆเลยจริง
ใช่ในยุคของคนโบราณนะกว่าที่เขาจะได้มาหนึ่งชิ้นเนี่ยหนึ่งอันเนี่ย หวงที่สุดเขาก็ไม่ให้ใครนอกจากลูกหลานเขา
ๆเพชรพลอยซื้อได้แต่เหล็กไหลอะในปัจจุบันถ้าไม่มีบุญวาสนาซื้อไม่ได้ครับ
ใช่ไม่มีบุญวาสนาซื้อไม่ได้เราถึงตั้งชื่อว่าแร่เหล็กไหลเทพประทาน ก่อล้านเพราะว่าเทพท่านประทานให้เราคนที่มีได้เนี่ยคือท่านประทานให้แล้วเราถึงตั้งว่าเหล็กไหลเทพประทาน
ครับ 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 แล้วในงานประกวดครั้งนี้เราจะได้มีโอกาสเจอเหล็กไหล พวกนี้ไหมครับ
หมายถึง เหล็กไหลนี่เรา
ครับเราขอโชว์
โชว์ได้เลยนี่แหละฮะ
ให้ท่านผู้ชมดูครับ
ทุกคนได้จะได้ชุดนี้เลยหมายถึงว่าหนึ่งรางวัล
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งก็จะได้ชุดแบบนี้เลยฮะมีทั้ง ตั้งโต๊ะใช่ไหมฮะแล้วก็เหล็กไหลก็จะแขวนไว้ แบบนี้รูปแบบแบบนี้เลยครับ
สวยงามมากเลยครับ
ครับ
อาจารย์ตัวเองก็ติดตัวอยู่เนาะแบบเนี้ย
อ๋อผมติดตัวอยู่นี่ฮะ
ครับ
สร้อยนี่ก็สร้อยเหล็กไหล
อือหือใช่ใช่
เนี่ย เหล็กไหลเทพทานนะก่อล้าน
ครับผม
แต่ว่าในด้านหลังนี้จะเป็นของ ภูเขาควายก้อนหนึ่งสปป.ลาว
ครับแล้วอันนี้
แต่อันนี้ก็ก่อล้านครับ
ครับ
ก็คือเหล็กไหลเทพทานก่อล้าน
เราเชื่อมั่นว่าอาจารย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบพระเครื่องหรือว่าตัวเองก็เก็บพระเครื่องมาเยอะแยะมากมายนับเป็นหมื่นเป็นแสนองค์
ครับ ครับ
รับรองว่าถ้าไม่ใช่ของดีอาจารย์ก็จะไม่เอาไว้ติดตัวหรอก
ครับแน่นอนเพราะว่า เราอยู่กับความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
นะฮะไม่ว่าสมเด็จพระจันทร์โตของท่านก็ดี
ครับ
นะหรือว่าพระเกจิต่างๆของท่านก็ดีหมด
ครับ
แต่เหล็กไหลเนี่ยมันดีโดยที่ว่ามันเป็นความศักดิ์สิทธิ์โดยธรรมชาติเกิดขึ้นเอง
ครับ
ที่มันเหนือกว่า การ ใช้เวทมนต์หรือว่าใช้คาถาถูกไหมฮะนี่คือเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่มันเกิดขึ้นเองเนี่ยคือเห
ครับ ครับ
นือสิ่งที่ว่า ธรรมชาติ
ครับ
ใช่ไหมฮะเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมา
ครับงั้นผมก็ขอเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมต่างชาติ
ครับ
ให้ฟังหน่อย
ครับ
เพื่อ แบ่งปันทีเด็ด เหล่านี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ
ครับครับ
ครับ
ให้เชิญว่า
ครับ
ต่างชาติได้เข้าใจคนจีนถ้าอยากจะมาประกวดก็เชิญมาด้วย
ครับ
ให้ท่านได้เข้าใจ
也欢迎呢大家来参与教授的比赛。就据我们所知呢，以往的比赛中呢，大家获得第一名啊，或者说获得第一名的总量比较多的情况下呢，教授都会给我们分享他的收藏的一些礼物。以往呢也分享过佛牌，也分享过佛像。今年呢非常特别，今年是教授拿来了从果兰那边拿来的特别版的莉尼，是纯天然的莉尼。如果我们了解佛牌文化，还有那个佛牌材质，就还有佛教的历史，就知道莉尼呢在泰国人心中呢是非常神圣，而且具有非常强大的一种矿物。这次呢，教授拿来这一批是教授收藏已久的莉尼矿石，纯天然的莉尼矿石，并且把它已经打造成一种项链。大家呢如果有缘分或者说幸运得到这一些莉尼的话呢，大家是可以直接当做护身符去佩戴，去保护我们的，是非常珍贵的莉尼矿石原矿。然后呢，在比赛中呢，教授呢也说，获得第一名、得到第一名的参赛者呢，将获得这样的一尊莉尼。อันนี้คือได้รางวัลที่1นะครับอาจารย์ก็จะได้เหล็กไหลชิ้นนี้พร้อมตลับ
ใช่ครับ ครับพร้อมกรอบ
ครับ
นะ
ครับ
ใช่ครับ
พร้อมชุดเนี่ยชุดตั้งอ่ะ
ได้เป็นชุดได้เป็นชุด
ครับ
เป็นชุดนี้ครับ
ครับเป็น 你看这样的一个套装是非常特别的，这里也有 TSTi 啊，是教授特意定制的。大家呢也可以这样把粒泥拿回家里去作为供奉，也可以作为把它摘下来，像教授一样呢穿在项链里面，作为护身符贴身佩戴。ครับอาจารย์
ใส่สร้อยแขวนคอก็ได้หรือจะตั้งบนหิ้งพระก็ได้ครับ
ครับ นี้ดีมาก
เพราะนั้นรางวัลที่หนึ่งเรา มีหลายร้อยรางวัลนะที่จะให้ท
คีรับ
่จะมอบให้เพราะนั้นอยากจะเรียนเชิญท่านที่มีพระเครื่องนะฮะสำหรับในงานวันที่
ครับ
14 ธันวาคม
ครับ
2568 เนี้ย
ครับ
ให้ท่านมา ร่วมกันร่วมกิจกรรมการประกวดพระท่านสวยท่านได้รางวัลท่านได้เหล็กไหล ถ้าเกิดท่านนำพระมามากท่านได้รางวัลที่หนึ่งมากท่านก็ได้เหล็กไหลเท่ากับรางวัลที่ท่านได้
อาจารย์พร้อมที่จะให้แล้ว
พร้อมที่จะให้
โอ้โห รับรองว่าที่อื่นไม่มีนะ
ที่อื่นไม่มี
หวงแน่นอน
แน่นอนนะจะไปหาที่ไหนมันอยู่ที่เกาะล้านทุกวันนี้ทางราชการเขาก็ไม่ให้เข้าที่ไปหานะ
ครับ
เฉพาะแร่ที่เหล็กไหลเขาไม่ให้เข้าเขาปิด เพราะนั้นแร่ที่เราให้มาเนี่ยคือมันได้มาตั้งแต่ 40-50 ปีที่แล้ว
เป็นเหล็กไหลเก่าเก็บ
เป็นเหล็กไหลเก่าเก็บแล้วจากนั้นเพิ่งมาบรรจุตลับใหม่
ครับ
ใช่
คือ ต้องมีบุญวาสนาเนี่ย ถึงจะได้
ใช่ ใช่คนที่มีบุญวาสนาถึงจะได้
ครับ
เพราะนั้นท่านมีพระเครื่องมาประกวด5 องค์ 10 องค์ใช่ไหมท่านได้
เอาเป็นว่ารีบเสนอมาเลยครับ ยิ่งได้รางวัลยิ่งเยอะ เราก็ยิ่งได้เยอะเลย
ยิ่งเยอะ ใช่ก็ยิ่งเยอะท่านได้รางวัลเยอะท่านส่งพระเยอะได้รางวัลเยอะท่านก็ได้เหล็กไหลนี่เยอะ
ครับ คือ
รางวัลเราไม่ได้จำกัดนะไม่ใช่ว่าหนึ่งพิมพ์เช่นสมมุติสมเด็จโตเนี่ยพิมพ์ใหญ่เนี่ยไม่ใช่ว่ามีหนึ่งรางวัล
เอาละ ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อยู่ที่จำนวน
จำนวนองค์พระที่ติดป้ายติดแรก
พระ ที่มาส่ง
ครับ
สมมติว่าส่ง300 องค์ 400 องค์ก็จะมีรางวัลถึง 40-50 รางวัลในพิมพ์นั้นอย่างนี้
ครับครับ
ไม่ใช่ว่ามีรางวัลเดียว
ครับ
ครับ
ก็ใต้ไม่ยากนะครับ ขอให้คัดพักสวยๆ
ครับ
มาเข้างานประกวด
ครับ
นะ แล้วว่าเข้าเยอะ
ครับมันเป็นการประกวดทางวิทยาศาสตร์
ๆ ครับ
ของเราจัดมา 11 ครั้งแล้วนะฮะเราจัดเป็น ที่เราจัดมาเนี่ยคือเป็นแห่งเดียวและแห่งแรกที่เราใช้คำว่าวิทยาศาสตร์ในการประกวดพระเครื่อง
ครับ ครับ
แล้วเราก็จัดมา 11 ครั้งแล้วครั้งนี้พิเศษสุด
ครับ
ที่เอาของ หายากที่สุดล้ำค่าที่สุดมามอบให้สมนาคุณสำหรับคนที่ได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ครับ
ก็ขอโชว์หน่อยครับอาจารย์ สวยงามมากเลย
ครับ
แล้วให้ไปอาจารย์ไม่หวงนะ
อ๋ คือตั้งใจให้แล้วครับไม่มีหวง
ครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชว์ได้เลยครับ ชมได้สวยงามมากครับ ไม่หวงจริงนะครับ
ไม่หวง
พร้อมที่จะให้เลยชุดนี้
นี่คือชุดมาตั้งโชว์
ครับ
ก็บอกแล้วมีหลายร้อยมีหลายร้อยแล้ว
มีอีกใช่มีอีกเยอะ
มีหลายร้อยชิ้นที่จะมอบให้ในรางวัลที่หนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ครับ
然后呢，也欢迎大家来到这个比赛现场呢。但刚刚教授也说了，如果大家呢获得第一名，就根据贴了第一名名次标志的佛牌呢，只要是获得第一名的，就比如说大家就参赛者，某位参赛者他获得30尊获得第一名的佛牌，那就可以从教授这里获得30个这样的利尼符，护身符。反正呢，就是获得第一名名次的佛牌数量越多的，大家也就能获得相应数量的利尼护身符。所以呢，也在这里呢，建议大家可以踊跃参与啊，就是数量获得第一名数量的越多，佛牌数量越多呢，大家获得的利尼护身符的数量也就越多。特别漂亮的一个利尼护身符，利尼矿石原矿。因为呢，这个利尼矿呢是教授在40-50年前在果兰的这个地方呢，去当地的村民啊等等一些地方收集来的。现在呢，这个地方政府已经禁止继续开采利尼原矿了，就相当于在某种意义上来说，这个矿石已经绝版了，在外面呢是有钱都买不到的。但是呢，教授呢就非常的想把这些这么好的圣物呢分享给大家，所以呢，大家呢如果一起来参与啊，一起来参与这个热烈的、有趣的比赛现场，大家呢也会获得更多的有趣的而且有意义的绝版的护身符。
แล้วถ้าท่านสังเกตนะฮะ
ครับ
เหล็กไหลที่อยู่ในกรอบนี้
ครับ
ก็คือเหล็กไหลที่อยู่ที่ก้อนแบบนี้แล้วก็ตัดออกมาแล้วมาใส่กรอบ
ครับ ครับ
นะลองถ่ายชัดๆเลยฮะเหล็กไหลก็คือมันอยู่ในก้อนของเหล็กไหลนี่แหละฮะแล้วเราก็ตัดมาแล้วก็มาใส่เป็นกรอบเล็กๆสำหรับที่พกพาติดตัวไปไหนได้สะดวกสบาย
ครับ
ก่อนนี้ก็ด้วยนะครับ
แล้วเหล็กไหลนี่งอกได้นะครับ
งอกได้เหรอ
ครับ
ครับ
เหมือนกับมีชีวิตชีวา
ครับ
เพราะเทพท่านเป็นผู้ปกครองเป็นผู้ดูแลรักษาอยู่คุ้มครองอยู่
ครับ
เพราะนั้นในก้อนใหญ่ๆนี้ก็เหมือนกันครับนี่ก็คือก้อนเหล็กไหลแล้วเราก็ตัดเอาไป ทำบรรจุให้ ที่เราจะพกพาได้
ครับ
ใส่สร้อยก็ได้นะพกพา ได้ง่ายขึ้นถ้ามันเป็นก้อนใหญ่ๆมันนำไปไม่ได้เพราะมันมีหนัก
ครับ
มีค่าหนักมาก ครับ ท่านมีอะไรไหมครับเรื่อง
ก็ต้อง เรียนว่าสุดยอดของเครื่องราง ที่พูดถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์โดยที่ไม่ต้องปลุกเสกก็คือเหล็กไหลนี่แหละครับโอกาสนี้เป็นโอกาสเดียวและ สถาบัน TSTi เป็นสถาบันเดียวที่จะมอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่หาได้ยาก ล้ำค่านี้ให้แก่ท่านเพราะนั้นอย่าพลาดครับในวันที่ 14 ท่าน จะได้ไปครอบครองถ้าท่านได้ส่งพระเข้าประกวด เรียนเชิญครับ
เรียนเชิญครับ
แล้วเหล็กไหลเนี่ยมันพิเศษอย่างหนึ่งที่ว่าหนึ่ง เราได้มาโดยเราไม่ต้องมีอันตรายใดๆ นะฮะเพราะเทพประทานให้แล้ว สองเมื่อเราได้ เราก็อยู่เย็นเป็นสุขหลักใหญ่นะฮะได้แล้วท่านคุ้มครองเราเราอยู่เย็นเป็นสุข จะทำมาค้าขายอะไรก็เจริญรุ่งเรืองตามที่เราปรารถนา เดินทางไปไหนก็ เราก็ไม่ต้องไปภาวะพะวงไม่ต้องกลัว
ครับ
ท่านก็คุ้มครองเราอยู่แล้วแคล้วคลาดนี่อันตราย แม้แต่เป็นมหาอุดนะฮะกับ ปืนก็ยิงไม่ออกนี่ในพุทธคุณ ความศักดิ์สิทธิ์ของเหล็กไหลอยู่ในตัวเองโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในสิ่งที่มันมีอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมันหายากสุดๆเพราะว่าคนไม่ได้ปรับปรุงแต่งขึ้นมาถูกไหมฮะมันเกิดเองในธรรมชาติแล้วก็ที่มันแปลกอย่างหนึ่งว่าค่าทางเคมีที่
ครับ
TSTi ได้ตรวจโดยเครื่องมือสเปกโตรของ ที่ TSTi แล้วเนี่ย มันเป็นแร่ เหล็ก มีค่าเปอร์เซ็นต์ถึง 99% 98 99 บริสุทธิ์โดยไม่ต้องนำไปถลุงเลย
บริสุทธิ์
ครับ
มันเป็นโลหะธรรมชาติที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองแล้วเราไม่ต้องถลุง
ครับ
นะครับ แม่เหล็กก็ดูดไม่ติด
ครับพิสูจน์ได้เลย
นะครับ พิสูจน์ได้เลยนะฮะเนี่ย มันไม่ดูดนะครับ
ทั้งนี้เป็นเหล็ก 99% ครับเหล็กบริสุทธิ์แต่แม่เหล็กดูดไม่ติด
อยู่ทางโน้น ไม่ติดครับ ไม่ติด นี่แหละฮะถ้าแม่เหล็กดูดติดนั่นก็คือเหล็กทั่วไปที่ไม่ใช่เหล็กไหล
ครับ ครับ
เป็นเหล็กใช้ในอุตสาหกรรม อันนั้นคือแม่เหล็กดูดติด
ครับ
เพราะนั้นเหล็กไหลจริงๆเนี่ยแม่เหล็กดูดไม่ติดสำหรับ เหล็กไหลเทพทานก่อล้าน
ครับ
นะฮะแต่ถ้าเหล็กไหลที่อื่นดูดติดนั้นเราไม่ทราบนะฮะแต่ถ้าในทางวิชาการแล้ว ที่เหล็กดูดติดก็คือเป็นเหล็กในการก่อสร้างในงานอุตสาหกรรมทั่วไป
ครับ
ครับ
然后呢，沥泥呢也是一种非常神奇的矿石，因为呢，经过我们的科学检测，还有 X 光学雷射检测，发现呢沥泥的铁含量是高达99%的。但是呢，它跟普通的铁不一样，是一它不会生锈，你看它已经在野外这样封存了上万年、上百万年，但是它没有锈蚀掉。另外一点呢，就是就像我们所展示的，它不会被磁铁所吸附，你看。但是正常来说，如果是普通的铁的话呢，但凡超过20-30%吧，估计啊，30-40%这样，它的铁含量呢是一定会被吸铁石或者说是磁铁吸附住的。这也是我们沥泥收藏者觉得非常神奇的一个地点，一个地方，就是它不会被磁铁所吸附，感觉是有天仙、天神啊，还有一些神圣的佛在保护，或者说在保护我们，在保护这个沥泥。
ความศักดิ์สิทธิ์ของเหล็กไหลนะครับ
ครับ
ก็อยากจะให้พูดเป็นภาษาทางจีนให้เข้าใจด้วยว่า
ครับ
มีความศักดิ์สิทธิ์คือหนึ่งป้องกันงูมีพิษตะขาบงูต่างๆนะฮะคืองูไม่เข้าใกล้
ครับ ครับ ครับ
นะฮะอันที่สองถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาไม่ลาม
ครับ
เพราะไฟนั้นเมื่อมันไหม้แล้วมันเป็นลูกไฟที่ตกลงมาแทนที่จะเป็นลูกไฟก็กลายเป็นน้ำเป็นหยดน้ำนะฮะแล้วอันที่สามเหมือนมีคนเฝ้าบ้าน
ครับ ครับ
หมายถึงว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่มีเหล็กไหลอยู่ในบ้านเนี่ยเหมือนกับมีคนเฝ้าบ้านให้เรานะคุ้มครอง อันที่สี่ฟันก็ไม่เข้า
พกเหล็กไหลแล้ว
พวกเหล็กไหลฟันไม่เข้าห้าการอุบัติเหตุเราเดินทางไปไหนรถลาเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุเราก็รอด
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับเพราะนั้น
เอาเป็นว่าคนที่พกเหล็กไหลเนี่ยคือไม่ตายโหงครับ
อ่าใช่ใช่
ไม่หนึ่งไม่ตายโหงสองแคล้วคลาด
ครับ
สามเรียกเงินเรียกทองก็ได้เรียกทรัพย์ก็ได้
ใช่ใช่ เรียกทรัพย์ด้วย
มีความเมตตาเพราะฉะนั้นคนที่อยู่เกาะล้านเนี่ยคนที่มีเงินนะ
อืม
ก็จะมีก้อนเหล็กไหลทุกคน
ครับ
มีเหล็กไหลไว้ทุกคนเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาร่ำรวยขึ้นมาก็เพราะมีเหล็กไหล
เหรอ
ครับ
โอ้
ช่วยพูดพุทธคุณให้ด้วยว่ามีอะไรบ้าง
ครับ 在泰国人的观念里面呢，利尼呢，它有好几个功效，一可以解蛇毒，就是你佩戴利尼的情况下呢，毒蛇不，还有那些大蜥蜴呢，它不会靠近你。第二个呢，就是可以阻挡很多意外，比如说车祸啊、洪灾啊这些，只要我们佩戴利尼呢，很多都能阻挡。第三呢，就是挡火灾，就是发生火灾的时候呢，利尼可以帮助我们逃出灾祸现场，而且呢，不会受到火的侵蚀，也不会烧到，不会被烧到。然后再接下来呢，就是刀枪不入的功效。在泰国人的观念里面呢，利尼呢可以阻挡刀伤、剑伤等等。在佩戴利尼的情况下呢，刀是捅不进人的身体的。当然了，这个就不建议大家去试了，就希望利尼能够保护我们。以上呢都是为一些保护佩戴者的功效。但是呢，在泰国人的观念里面呢，利尼也可以为我们招财啊，还有招人缘啊。在果兰的这个地方呢，很多富豪啊，他家里多多少少都会收藏啊这么一大尊利尼原矿放在家里，一来呢就保护家人，二来呢就希望自己呢可以生意兴隆，家族兴旺啊。所以呢，利尼真的是非常好的，也是非常神圣的矿石。ครับ
ครับแล้วก็แร่เหล็กไหลเทพทานนี้ เป็นแร่เหล็กไหลชั้นหนึ่งน้ำหนึ่ง
ครับ ครับ
เทียบกันได้กับแร่เหล็กไหลภูเขาไฟที่เป็นน้ำหนึ่งของลาวสปป.ลาว
ครับ
เพราะนั้นไม่ใช่เป็นเหล็กไหลน้ำรองหรือไม่ใช่เป็นเหล็กไหลเป็นทายาทของเหล็กไหลไม่ใช่
ครับ
เป็นเหล็กไหลแท้ๆน้ำหนึ่งแท้ๆเลย
เป็นเหล็กไหลที่มีคุณภาพดีที่สุดเลยครับ
ดีที่สุดใช่
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ครับ
然后呢，教授所送出的这个果兰利尼呢，它是属于利尼里面质量最好、品质最高的那一层利尼，会跟我们传统所见的火山铁矿，会有所区别，跟老挝的那些利尼呢也会有区别。你看，就像我们手上拿的这一个，会发现它的光泽啊，这是自然的光泽，自然的光泽情况下也非常好，而且会有一种生长、继续生长的那个迹象，非常神奇的一个石头，而且它不是普通的铁矿，它的质量啊、密度啊非常好，是属于最好的、质量最好的、质地最好的那一批利尼。
ครับ
เพราะนั้น ห้ามพลาดนะครับวันที่ 14 นี้ท่านจะได้มีโอกาสได้ เครื่องรางที่ถือว่าดีที่สุด เท่าที่ เป็นที่ยอมรับกันของคนไทยก็คือเหล็กไหลนี่แหละ นะครับไปครอบครองโอกาสเช่นนี้จะหาไม่ได้แล้ว ให้ท่านนำพระมาส่งเข้าประกวดหากพระท่านได้ที่หนึ่งท่านก็จะได้รับเหล็กไหล หนึ่งองค์ไปแวะบูชา เรียนเชิญครับวันที่ 14 ธันวาตรงกับ วันอาทิตย์นะครับที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรโรงเรียนนายเรือ สมุทรปราการเดินทางง่ายที่จอดรถมากมายที่จะรอรับท่านอยู่ งานจะเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าจะเลิก แจกรางวัลเสร็จก็ประมาณ 6 โมงเย็น เรียนเชิญทุกท่านครับ
ทางนี้ด้วยเรียน
也是在老地方见面，也就是我们呢坐 BTS 呢到海军学校军人海军学校俱乐部，也就是โรงเรียนนายเรือ这里呢，然后一直进去那个巷子里面，也就是我们以前的那个展会堂，里面会举办，依旧我们举办一年两度的佛牌比赛，也期盼在大赛现场跟大家见面，与大家分享喜悦，分享利尼。
ครับ ถ้างั้น คลิปนี้ ก็แค่นี้
ครับผม
นะครับเพราะว่า ถือว่าเราได้แนะนำ ได้ประชาสัมพันธ์ให้ท่านสมาชิกทราบแล้วว่าพิเศษสุดๆ ปีนี้ก็คือของล้ำค่า
ครับ
ที่มีอยู่ในธรรมชาติแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง
ครับ
ใครได้ไปก็คือผู้นั้นมีบุญบารมีในครอบครองเพราะนั้นท่านมาเลยท่านก็เป็นคนหนึ่งที่มีบุญบารมีที่จะได้
ครับ
ผมเชื่ออย่างนั้น
ครับ
นะ ถ้าเกิดใครส่งพระ10 องค์แล้วเกิดไม่ได้เราให้เลย1 ชิ้นแน่นอน
ครับ ครับ
นะครับ
此外呢，大家如果送出参与比赛的佛像，只要是数量超过10尊呢，哪怕没有获得名次，教授也会送到这么一尊佛利尼护身符给大家收藏。ครับนี่ทีเด็ดมากๆครับ
ครับ ครับงั้นก็ขอ ยุติเนาะในคลิปนี้
ครับผม
ครับ
นะครับก็ขอบคุณ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ